ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ลุงจะชวนทุกคนมาปลูกต้นมะลิกันนะครับ อันนี้เป็นต้นมะลิฝรั่งเศสนะครับ ลุงได้มา สองต้น อันนี้ต้นมันอีกต้นหนึ่งปลูกลงดินไปแล้ว อีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้นะครับ เป็นมะลิฝรั่งเศส ชื่อจัสมิน Spanish jasmine นะครับ หรือ Catalonia jasmine นะ ไม้เป็นไม้พุ่มเลื้อยกึ่งเลื้อยนะครับมันจะเลื้อยนะ มันจะเป็นเถาไป วันนี้โชคดีมากเลยนะที่ได้เจอก็คือเขามีดอกให้ชมด้วยนะครับ ทุกคนดูดอกมันนะ นี่ไง นี่คือดอกของJasminus นะครับSpanish jasmine นะครับ ก็คือกุหลาบฝรั่งเศส เราเข้าใจผิดกันมานานว่า กลิ่นกุไม่ใช่กุหลาบสิดอกมะลิอ๋อขอโทษที เราพูดเราติดเรื่องกุหลาบกันไปเลยเนาะโอเค นี่คือมะลิที่เป็นมะลิของฝรั่งเศส หลายคนก็สงสัยว่ากลิ่นมะลิของฝรั่งเศสกับกลิ่นมะลิประเทศไทยมันต่างกันยังไง แต่เชื่อไหมครับว่าหลายๆคนน่ะ <coughs> ซื้อน้ำหอมหรือซื้อเครื่องสำอางจากต่างประเทศแล้วบอกว่ากลิ่นจัสมิน่านะSpanish jasmina เนี่ยฮะมันคือกลิ่นมะลิโอเค ทุกคนจะพูดว่ากลิ่นมะลิกลิ่นมะลิ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมะลิของเขากับมะลิของเรามันต่างกันนะครับ บ้านเราจะเรียกว่ามะลิก้านแดงนะฮะหรือพุทธชาติก้านแดงนะครับตัวนี้นะฮะออกดอกตลอดปีเลย ซึ่งมันเป็นข้อดีมากสำหรับคนที่ทำน้ำมันหอมระเหยหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้น ลุงก็เลยคิดว่าอยากจะเอามันมาปลูกทดลองปลูกดู ก็เลยได้มา2ต้นแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือต้นนี้นะ เกือบเฝ้าเง็กเซียนไปเรียบร้อย เพราะว่าอยู่กรุงเทพไม่มีคนรดน้ำนะพอมาอยู่ที่นี่ก็เริ่มมีดอกให้เห็นแล้วก็มีกิ่งแตกใหม่ให้เห็นนะครับ มันคล้ายๆไม้เลื้อยไหมมันก็ไม่เลื้อย ถามว่ามันจะขึ้นค้างไหมมันก็ไม่ขึ้นนะ มันเหมือนกับมันรอเลื้อยเป็นไม้รอเลื้อยครับฮะเป็น Spanish jasmine นะชื่อมันนะ หรือ Catalonian jasmine นะครับไอตัวนี้กลิ่นมันจะต่างกันกับมะลิไทยมากเลย ซึ่งเราจะคุ้นเคยกับเครื่องสำอางในต่างประเทศที่บอกว่า jasmine นะกลิ่นมะลิ นี่แหละครับกลิ่นมะลิของเขามันคือตัวนี้นะ โอเคพอเราทำความเข้าใจกันแล้วเดี๋ยวลุงจะชวนไปปลูกกันเพราะว่าลุงอยากจะขยายมันออกให้มันเป็นหลายๆต้นนะ ลุงก็มีแค่2ต้น แล้วลุงจะ ปลูกมันเยอะขึ้นเพราะว่า วัสดุปลูกเนี่ยคือดินตัวนี้ มันเป็นดินไม่ดี แน่นมากนะครับ นี่ครับเพื่อนๆแน่นมากดินตัวนี้นะดูสิทะลุกระถางออกมาแล้ว นี่ไม่ใช่รากของอีพินาตานะครับ ตัวนี้น่ะจะเป็นบอส บูเซลาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นพืชตระกูลเดียวกับกำยานซึ่งลุงก็ปลูกรวมกันไว้นะ ตัวนี้ชื่อว่าบอสวาเลียอีพินาตา หรืออีพินาตาหรืออีพินาเตตอะไรประมาณนี้แหละ นะเนี่ยมันก็เพิ่งมาแตกยอดที่นี่นะที่บ้านมันไม่แตกยอดเลยแต่ใบมันจะสวยมากเลยอีพินาเตต มันเป็นตัวผู้ตัวเมียกับโคปา ซึ่งเดี๋ยวเรื่องโคปาเนี่ยเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่า โคปามันก็จะมี2ตัวที่เขานิยมกันที่นิยมกันในต่างประเทศนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางกันวิธีการเปลี่ยนกระถางเนี่ยดินมันแน่นแล้วทำไงอ่ะนี่นะครับ เราก็กดมันลงโอ้ไม่ต้องกดด้วยซ้ำ นี่ออกมาเลยอันนี้คือ อะไรครับ อันนี้คือรากของไม่ใช่อีพินาตานะครับ ไม่ใช่บุษราอีพินาตานะ แต่มันเป็นรากของมะลิตัวนี้แหละ ซึ่งมันเยอะมากแล้วคราวนี้ ช่วงบางช่วงถ้ามันขาดน้ำไปมันก็จะมีปัญหา ว่าเอ้ย มันก็จะมีปัญหาว่ามันไม่แตกรากต่อวัสดุปลูกก็มี ตัวนี้เหมือนเดิม ก็คือมูลแพะหมักเนาะ ลุงจะใช้ตัวนี้ตลอดเลยเพื่อให้มันเป็นคือทำไมลุงไม่ใช้มูลวัว คือลุงกำลังจะใช้มูลแพะให้มันหมดก่อนแล้วค่อยไปเอามูลวัว นะครับ อันนี้คือเข้าใจตรงกันเนาะ แล้วก็ใส่ใบไม้ลงไปเพื่อที่จะให้มันเกิดการมีกลิ่นแล้วก็ กลิ่นหอมสำหรับเขาแล้วก็กลายเป็นฮิวมัสได้เร็วขึ้นเนาะก็จะมีกิ่งไม้กิ่งอะไรบ้างลงไปนะ เพื่อให้มันระบายอากาศบ้างดินเดิมนี่มันจะชื้นแฉะอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา แล้วต้นมันก็จะไม่โตแต่พอมันได้น้ำปุ๊บมันก็จะอมน้ำไว้นะครับ ก็คือนี่คือปัญหาของลุงที่ลุงปลูกที่กรุงเทพเพราะว่าใช้ดินถุงแต่พอมาอยู่ต่างจังหวัดปุ๊บเรามีทางเลือกเยอะแยะสำหรับต้นไม้เรา มันก็เลยเกิด การ adapt ใช้ปรับใช้ กับพืชของเราที่สวนนะครับโอเคเนี่ย เราก็ใส่ลงไป ก็คือตัวนี้จะไม่ใส่มากเดี๋ยวเข้ามาเติมกันทีหลังเอานะ เพราะว่า ลุง อยากจะมั่นใจว่า มันชอบหรือไม่ชอบนะ คือจริงๆอ่ะลุงอยากจะเอาดินออกให้เยอะเลยแล้วก็เอาแต่ใบไม้ใส่แต่มันก็ไม่ได้เพราะว่ามัน มันยังมีความต้องการดินอยู่ มันไม่ได้เกิด คือพืชมันไม่ได้เกิดจากต้นไม้เนาะมันก็เกิดจากดินใช่ไหม ก็ใส่มันไปบ้าง อันนี้ใส่เพื่อให้มันไปช่วยย่อยใบไม้นะครับ ไอตัวนี้โอเค เรียบร้อยแล้ว รับทราบกันทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะมะลิของฝรั่งเศสกับมะลิไทยอ่ะมันต่างกัน ซึ่งมันจะมีกลิ่นหอมที่เย้ายวน ซึ่ง ไม่เหมือนใครเนาะนี่ครับ นี่คือใบนะ ใบของมะลิSpanish jasmine นะครับ นี่คือชื่อของมันนะคือกลิ่นมะลิกลิ่นมะลินี่แหละ ซึ่งมันจะแตกต่างกับมะลิของบ้านเรา เดี๋ยวเราจะมาคอยดูกันว่า อนาคตลุงจะทำอะไรบ้างกับมะลิตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปรดน้ำแล้วก็เก็บเข้ากลับไปหาเพื่อนๆเขา ฮะเดี๋ยวเราคอยติดตามกันชมนะครับ เดี๋ยวลุงจะเล่าถึง ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็คือบุษรา นะครับ ตัวนี้คือบุษรานะครับ บุษรา อิพินาตาซึ่งใบมันจะสวย นะ เนี่ย เวลากล้องยกใส่แล้วมันก็ไม่ auto focus เนาะ ลุงก็เลยจะงงๆกับมันหน่อย เพราะว่าช่วงหลังๆมาหลังจาก เปลี่ยนแบตแล้ว ก็ไม่ได้ มันไปโฟกัสที่ใบ ไอ้นู้นเฉย นี่นะครับ นี่นะ เห็นกันเนาะ นี่ครับ มันก็จะห่างไกลมาก นี่คือใบเล็กๆ ใบยิบๆนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเราจะคอยมาดูแล้วก็อัปเดตต้นไม้กัน ว่าหลังจากปลูกแล้วเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณที่ รับชมแล้วก็ติดตามกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้แจ้งเตือนในครั้งต่อๆไปที่ลุงอัปเดตคลิปขึ้นไปนะ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ